À nó nói chế bây giờ là ตำเตา นะ จะnó chế hu li lu thái hu li ตำเตา đóนะ แต่ชิมาชิพอเดี๋ยวมงย่อฮูลิจ้ะนะ เจเจ้าลีnóนะจะnóเจ้าเตานะจะจุนจ้วนนะจะฮูลิเตานะ เจ้าปลาทูปลาทูอยู่ตรงเมื่อเต๋เจเอาเฉพาะในจ่องไก่ซะนะ ขอนอจะยกกะปินะขอนอยกะปินะ อ่าเจ้าพริกป่นนะพริกป่นก็เจ้าขวหรือจะเราไอ้กี้กี้จะเราตัวลีnóนะขอนอยปลาร้า เจ จะนอจะน้ำปูนะขอดูดูนะยน้ำปูนะขอนอยน้ำปูนอเจ้าข้าเจ้าจะสีลือจะสีลือนอเทียเจ้าจะสีปอลือนะนะ เจจะเราจะเจ้าตัวเอ เต้าดูนะเจ้าตัวเต้าดูเจ้าจะลวนลายเทียเจ้าซื้อเทียดอลีนอซะนะ โอเคเจจะได้เบาๆนะกูตู้เจ้าได้ได้เบาๆจะจะจองใบมะกรูดเจ้าข้าให้เจ้าตะไคร้เจ้าหอนอนะ เจเจ้ากะ อ่าเจ้าปลาร้าแล้วนะเจ้าปลาร้าเจ้ากะปิเจ้านะเจ้าเขาเจ้ากวนนะนะ อ่ามามาโอเจ้ากะปิกันละลาลายจ้ะนะเจเจ้าลินอสุเจ ใช้ใช้เจ้าอย่างน่ะเนี่ยจีเขาว่าเจใช้นะจะน่าจะจะตำเตานะเจ้าอีคอน้ำปูนะจะน้ำปูนะยังนี่จิว่าน้ำปูจีเจ้าเราเตานะ อ่าเจ้าจะมั่วสุละเตาเดี๋ยวเราจะเจ้าน้ำปูนะเทียเจ้าคอมเมนนะเจ้า จะน้อยเมนูเพื่อสุขภาพนะตำเตาเตาย่อยอีจอยหนึ่งยอดตัวตัวเขาได้ซะนะ อ่าเดี๋ยวว่าปลาทูเราจะเฮาปลาทูมันได้จ้ะนะ
ต้มปลาไว้
อ่าเฮาปลาทูอย่างน้อยเมนูเพื่อสุขภาพนอกเราจีจ้อนะเตา
ต้มให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ตักออกแล้วเอาเตาลง
โอเค อ่าจะอยู่เฮาอย่างเจนั่นก็เสียจ้ะนะเฮาอยู่เสียจ้ะนะจะไม่ใช้ต่อไปนะ เตาย่เมนูเพื่อสุขภาพนะนี่จะเคยนอกเจเราเฉียวนอกนะ อ่าจะปลาทูตุ้มมัดเทาหล่อนะปลาทูตุ้มมัดดาวรอหน่อนะเจมัวจะเตาจะละมูเฮาต่อเราจะกลัวปลาเตาน่ะจะกลัวไปตาตาเฮาปลาเตาปลาทูยังไม่จะเตาจะละเฮาลีนอนะ อ่ามัวจะเตาจะละเฮาลีนอใช้นะ อ่าตาต่อดอดอจะเตาอ่าโอ้ก่อนนึเสียเจอ
ทำให้มันสุก
น่าจะดอก่อนนึเสียจ้ะนะ โอเค
สุกแล้วก็คลุก
อ่าเสียจะเจ้านะเสียจะไปหมดนึดาวละเจลีนอนะเจอยู่มือตัวก็จ้อเจ้าละจอของนนะ
เดี๋ยวเขาจะซุใส่แล้ว
อ่าเจตึงว่าจะปลาทูเจ้ามือตัวนะตัวเจ้าก็จ้อเทีย อ่าเจ้าจอสีปลือเจ้านะเจอยู่รอม้วนหนึ่งดอดอดอจะอยู่เจ้า ยาจีกันเจจะมาชาไม่เมนเจไม่เมนเจเจ้านะอ่าเจ้าคอไม่เมนเจเจ้าจะม้วนดอดอเลยเนาะเจ อยู่รอเจ้า จอหอมแดงเทียจอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเขาตำก่อน
อ่าม้วนเจ้ามือตัวนะดอดอไทยเจ้ามือตัว อ่าตัวเขารู้ชุดขี้โดยอีหลือสินะ À muab tuav li no na. Tuav li no kom nws es nws เข้าพริกเข้าเกลือ na. Tuav li no kom nws qab qab na. Ces tuav ces mam li los rau zaub txhwb rau dos rau li no na. Peb cov ตำเตา ces peb ua li no na. ตำเตา na, ตำเตา nyob hauv dej na, cov no ces yog cov สาหร่ายน้ำจืด na. Cov dej สะอาด ces nws thiaj li nyob na, ho yog cov dej qis neeg ces tsis muaj tau na. Ntawm peb no muaj muaj npom kooj ces thiaj li muaj muaj es tau na. Cov tau no ces yog cov สาหร่ายน้ำจืด na.
ชิมดู
Ừ, tuav li no xwb ces
ชิมดูรสชาติ
à tas coj los saj saib nws puas qab ntsev na, yog tsis qab ntsev los yus mam li saj ntsev, yus mam li rau ntsev rau na. Ok, ces los laub li no na. Laub li no ces yuav rau cov dos liab, cov dos liab muab hlais na, cov dos liab muab ntxuav muab hlais li no na.
พริกป่นไม่ไหวแล้วคะ
À, พริกป่นอยู่ในในห้างก่อน กี้มันจะได้ไหววะเออไหวตัวกันนั่นน่ะ อ่าตาเนอะไปจะตำเตาเจเสียเราจะลงเลยนะน่ากินชับแล้วนะอ่ายังอยู่ชาจะยังนี่จีนี่จีชวนจีจะเจ้าก็จ้อเราละตอนน่ะจีจีชวนจีเจ้าก็จ้อจีขันเจเรามาลีเจ้าเจเจ้าน่ะลีนอสนะลีนอสจะน่ากินชับเราไปจะตำเตานะตำเตาเมนูเพื่อสุขภาพนะอ่าอร่อยชับแล้วนะ เจลีนอสนะเรื่องที่เหนียรอป้ากดไลค์กดแชร์ด้วยกูนะ กด subscribe กดติดตามกูนะหรือจะกูที่รีมั่วกำลังใจรอคลิปต่อไปเราไปใช้นะเดี๋ยวนะยังตำเต้าเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ